ก็บางทีก็ต้องส่งไปบางมด แต่ทีนี้ลูกค้า
ส่งไปบางมด
ใช่ แค่ทำน้ำมัน
จากเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ส่งจาก
<chuckles> ค่าค่าสไลด์ไปกลับ
ลพบุรีเนี่ยนะ
แปดพัน เก้าพัน
สไลด์จากตรงนี้ที่เรานั่งอยู่ไปบางมด
ค่า ใช่ ใช่
สี่พัน ไปอย่างเดียวนะ
เลยน่าจะเลยครับ แต่ถ้าไปคลองห้า สี่พัน
จากนี้ไปคลองสี่สี่พัน
ใช่ ครับ
กลับอีกสี่พัน
แปดพัน โดยที่ว่าเป็นค่า ค่าขนส่งเฉยๆค่ารถ
ว้าว
นั่นแหละครับ แล้วทุกอย่างบางทีเราอยากจะออกแบบเอง ก็ไม่ ไม่ได้ต้องสื่อสารกับพี่วิสิต แล้วทุกอย่างบางทีเราอยากจะออกแบบเอง ก็ไม่ ไม่ได้ต้องสื่อสารกับพี่วิสิต เออต้องการอย่างนี้อย่างนี้นะอย่างนี้นะ
อ่า อย่างนี้ต้องมีคนรู้ใจในกรุงเทพที่สามารถคุยทางโทรศัพท์และสามารถทำให้เราโดยไม่ต้องเอารถไป
ใช่ บางทีบางทีก็ต้องประสานอย่างรถลูกค้าที่เราบางลำที่ให้ ให้ ให้ใครขับอ่ะ อย่างให้จานหยีขับ
ครับ
ให้ ให้ฉุยขับ ก็อ้าว ไปออก ไปบอกนะ แบบนี้ให้ไปช่วยดูหน่อย เราก็ต้องเป็นลักษณะทำงานเป็นทีมกันนะช่วยกัน
อ่า อ่า
เพราะว่าผมอยู่ค่อนข้างไกล
อ่า
ทุกอย่างลำบากหมด
แต่ตอนนี้ก็คือมี pattern หมดแล้วก็คือว่าถ้าเกิดลูกค้าเข้ามาใหม่นะวันนี้ดูดู
ใช่ใช่ครับ
เอ็ก โอ ที วี แล้วก็จะทำเซฟิโร่แบบนี้ก็คือทำได้เลย
ครับ เดี๋ยวนี้มัน
ยกหูโทรศัพท์ส่งจดไปรษณีย์มาหรือผ่านมามีคนวิ่งมาผ่านมาฝาก
ใช่ ใช่ เดี๋ยวนี้แบบมีความมั่นใจในตัวเองเยอะ
อ่า
สมัยก่อนไม่กล้าครับ เดี๋ยวนี้บอก เออ ลูกค้าต้องการเลขอะไรอะครับ แบบยังขู่ชาวบ้านแล้ว
อ่า
จริงๆเขาทำกันได้ตั้งนานแล้วนะ
อ่า
ผมก็วิ่งได้ตั้งนานแต่ยัง คือผมมันค่อนข้างความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างน้อย
อ่า
ว่ากันอย่างนี้แล้วกัน
อ่า
คือบางคนบอกเฮ้ยทำได้แล้วนี่ แต่ผม ผมยังคิดว่าผมยัง ยังต้องเรียนรู้อีกเรื่อยๆ แต่มันจะหมดโอกาสเรียนรู้แล้วมั่ง อายุก็เยอะแล้วครับ เลขสี่แล้วอ่ะ
ว้าไม่เยอะหรอก
<chuckles>
ช่างต่อวันนี้กับช่างต่อเมื่อก่อนแตกต่างกันยังไง
ครับ
วันนี้ณปัจจุบันกับเมื่อก่อนนู้นที่เริ่มเล่นรถซิ่งแตกต่างกันยังไง
ถ้า ผมผม ถ้าผมยืนอยู่ตรงนี้แล้วผมหันมองกลับ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ มาได้ไงเนี่ย อะไรเงี้ย สมัยก่อนวิ่งต้องการทำรถแล้วจะเลิกนะ
ครับ
วิ่ง สิบสองห้า สองจุดห้า วินาที ถ้าได้ สิบสองห้า เนี่ย จบแล้วชีวิต ได้แค่นั้นพอแล้ว
ไม่จริงหรอกเหมือนช่าง
<chuckles>
ช่างเสียงผมเนี่ยที่ถือไมค์เราอยู่เนี่ย
ครับ
บอกว่า
เตะบอล
สิบสาม
<chuckles>
เดี๋ยวสิบสองห้าเลิกละ
ครับ
อ่ะขอไอ้ก๊อกสิบเอ็ดห้าวันนี้มันยังไม่เลิกเลยครับ
อ๋อ เขายังมีกิเลสเยอะครับ
บ้านบ้านไม่มีจะอยู่แล้วครับ
<chuckles>
ถ้าอยู่ในรถแล้วตอนเนี้ย
แล้วก็คือผมก็บอกกับลูกค้าประจำว่า ผม ผมอาจจะไม่เก่งที่สุด
ครับ
ผมอาจจะไม่ perfect ที่สุด แต่ แต่ความจริงใจในให้กับลูกค้า ความตั้งใจ
อืม
ผมว่าผมไม่แพ้ใครในประเทศไทย
อืมเนี่ยสำคัญครับ
อ่ะ เต็มที่อะครับ
สำคัญ
บาง บางอย่างมัน คือรถ เอาง่ายๆรถลูกค้าที่มาให้เราทำเนี่ย
อืม
สมมติรถตัวเวทใหญ่แล้วกันครับ
ครับ
เอ่อ สมมติวิ่งได้ปึ้งจบเนี่ย
อ่า
คนที่ได้ชื่อก็คือ
อ่า
ช่างต่อ
อ่า
tuner อ่ะทวีได้ชื่อคนขับอ่ะฉุยหรือหยีได้ชื่อ
อ่า อ่า
เจ้าของรถได้ชื่อ
อืม
ทุกคนรับเงินหมดยกเว้นเจ้าของรถเป็นคนจ่ายตังค์
อืม
ผมได้ชื่อด้วยได้ตังค์ด้วย
อืม
อ่าทวีได้ชื่อด้วยได้ตังค์ด้วยแต่เจ้าของได้ได้ชื่อแต่เป็นคนจ่ายตังค์
อืม
เขาไม่ได้ทำให้ธุรกิจที่เขาทำเนี่ยอย่างอย่างรถพี่วิโรจน์แล้วกันทำปั๊มน้ำมัน
ครับ อืม
ก็ไม่ได้ทำให้คนมาเติมน้ำมันมากขึ้นเพื่อมาดูรถแข่งแต่เขาทำเพราะใจเขารักเพราะฉะนั้นบางอย่างมันเป็นธุรกิจทั้งหมดไม่ใช่
อืม
บางทีผมก็จะบอกว่าคือถ้าคุณไว้ใจผมก็ให้ใจเต็มที่เหมือนกัน
อืม
ลูกค้าไม่ใช่ว่าเวทเล็กเวทใหญ่แล้วก็ความสำคัญต่างกันลูกค้าเงินล้านกับลูกค้าเงินหมื่น
อืม
ลูกค้าเงินล้านมีความสำคัญเหนือกว่าเงินหมื่นไม่ใช่ครับ
อืม เท่ากัน
เราเป็นเด็กมาก่อนเราเคยเข้าไปอู่เนี่ยเหมือนเทพเจ้าเราไม่มีความรู้นี่เราไปหาเขาเขาว่าไอ้นี่ดีเราก็
ครับ แล้วก็
ผมโอ้โหไม่จ่ายค่าเทอมเอาเงินแม่ให้มาผมก็เอาไปซื้อทำ
อ่า
และโดนเขาหลอกอะไรเงี้ยเราก็เราเข้าใจ
อ่า เราไม่อยากไปแบบนั้น เราไม่อยากทำกับลูกค้าเราแบบนั้นเพราะลูกเงินมันหายากอะเนาะ
ใช่ ใช่ ถูกต้องผมจะพูดประจำว่าถ้ามันจะผิดพลาดไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเนี่ยพี่สบายใจได้ว่าหนึ่งอย่างไม่ได้มาจากการวางยาการกลั่นแกล้งการการเขาเรียกอะไรเหมือนว่าจะดึงไว้เพื่อให้แกกินตรงอื่นอีกไม่ใช่
อือฮึ
มันอาจจะจากด้อยประสบการณ์ของผมแต่ถ้าถามว่าผมจะพยายามทำให้เต็มที่เพื่อไม่ให้มันพลาด
อืม ทำให้ดีที่สุด
ใช่ครับ
ไว้ใจได้ความซื่อสัตย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทุก รถที่แปะไปเนี่ยไม่ว่าเล็กหรือใหญ่แปะชื่ออู่ไปเนี่ยครับเหมือนผมก็อยู่ในนั้นแล้ว
อืม
มันมันไปวิ่งดีไม่ดีเขาก็ต้องเขาไม่รู้หรอกว่ารถในนั้นน่ะในเครื่องยนต์ตัวนั้นน่ะมีอะไรบ้าง
อือฮึ
เวทเล็กเวทใหญ่เครื่องยนต์ใช้ต้นทุนมากหรือน้อยแต่เขารู้แต่ว่าแพ้หรือชนะ
อืม
เวลาดีไม่ดีแค่นั้นเองครับ
อ่า อ่า
อ่าฮะ
ช่างต่อมองไงครับกับมอเตอร์สปอร์ตในปีหน้าซึ่ง Souped Up ก็จัดไปแล้ว สองพันสิบสอง หายไปหลายปีหลังจากนี้ไปมองว่าวงการแจ็คก็จะเป็นยังไง
ผมว่าผมว่า ดีนะเพราะเพราะดีเซลเข้ามา
อืม
ดีเซลเร็วมากไม่ใช่เร็วแบบเดินบันไดแบบเร็วนะเขาเรียกกระโดดข้ามเลยครับ
อืม อ่า
ดีเซลเร็วทำให้พวกเบนซินอยู่ไม่ได้
อ่า
อันนี้อันนี้คุยกันตรงๆนะคือไม่ใช่ว่าให้ดีเซลเบนซินต้องมา
เจอกันไม่ใช่
ใช่ไม่จำเป็นต้องมาทะเลาะกันเราเราอยู่วงการเดียวกันครับผมอ่ะสนิทกับพวกดีเซลเยอะด้วย
อ่า
ผมว่าง่ายๆผมไม่ไม่ทะเลาะกับใคร
ครับ
แล้วก็คุยได้ทุกคนทีนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นดีเซลพอดีเซลมาเร็วเบนซินก็เหมือนเขามาจี้ตูดอะ
อืม
มันก็ดี
อืม
ผมก็ต้องขอบคุณพวกดีเซลความเร็วทั้งหลายด้วยที่ที่ทำให้ drag คึกคักมาก
อืม
พวกนี้พวกเบนซินบางคนที่ว่าเอ่อไปทำดีเซลเขาก็เขาก็เน้นให้มันเร็วขึ้นอย่างพวก
อืม
ตุ้มเติ้มทีละปีอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม เบนซินมาก่อนทั้งนั้นแหละอ่า
อ่าทั้งนั้นนะครับแล้วก็เออะไรพวกเนี้ยแต่ทีนี้คนที่ทำเบนซินโดยตรงที่ยังรักเบนซินเสียงหวานๆอยู่เนี่ยเขาก็เขาก็ต้องขยับตัว
อ่า อืม
เพราะไม่งั้นไม่งั้นเขาก็ต้องโดนแซงคือจริงๆไม่ว่าดีเซลหรือเบนซินถ้าคุณอยู่กับที่ โอกาสคุณก็จะ drop ลง drop ลง drop ลงอยู่แล้วโดยหลักครับ
อืม
ไม่มีคำว่าหยุด
แต่กระแส drag
แต่กระแส drag มันบูมเพราะว่า
มาแน่ ดีเซลต้องยอมดีเซล
ใช่ ต้องยอม
แล้วเบนซินจะมีอะไร perfect ไหมครับตอนนี้
ก็ต้องสู้อะครับ
จะมีอะไรไปงัดกับเขาไหมครับ
<laughs> จริงๆเป็น
อ่ะช่างต่อเลยอ่ะตอนนี้อู่ช่างต่อจะเอาอะไรไปงัดกับดีเซลบ้างเอาแบบในการแข่งขันนะ
จริงๆจริงๆสมมุติถ้าเป็นรถเต็ม body แล้วกันนะครับ เต็ม body เนี่ยณปัจจุบัน weight ตอนนี้ยังวิ่งสู้กันได้อยู่
อืม
ด้วยด้วยเกียร์ของเรานี่เขาเรียกว่าเกียร์ธรรมชาติเกียร์
ครับ
H pattern ทั่วไป
อืม
แต่ดีเซลธรรมชาติครับเขาเป็นสี่เม็ดเขาก็ต้องเขาก็ต้องมีบ้างเราเราก็ไม่ได้ว่าอะไรกันอยู่แล้วก็มันจะได้สูสีและสนุก
อืม
แต่แต่อย่างรถแปดที่อู่เนี่ยก็วิ่งด้วยเกียร์ H pattern
อืม
ได้
สบาย
สบายครับไม่ต้องฉีดในตัส
อ่า
และทีนี้อนาคตคือเครื่องยนต์เนี่ยผมคิดว่าผมพอได้แล้ว
อ่า
แต่เราต้องการเกียร์สับประหลาดทั้งหลาย
เกียร์สับประหลาดต้องพูดอย่างนี้เลย
ใช่ต้องเรียกเกียร์สับประหลาดใช่ครับมันมันก็จะเป็นอะไร V gauge เอ่ย
อ่า
Sequential Air Shifter
อ่าอ่า
เกียร์เล็บเกียร์โกยเลมโก้ใช่
ต้องเล่นบ้างต้องต้องต้องตามเกียร์เขาบ้างแล้ว
คือคือถ้ามีเกียร์มันก็ควรจะต้องเร็วโดยโดยหลักธรรมชาตินะ
เครื่องเราได้แล้วช่วงล่างเราได้แล้วตอนนี้เหลือเกียร์สับประหลาดอย่างเดียว
ใช่ใช่ ก็ถ้าลูกค้าคนไหนรวยก็มาครับ
นี่ไงพี่วิโรจน์ไง
<laughs>
เนี่ยยืนดูเราอยู่เนี่ยอ่ะ
ให้ให้ให้พี่แกกินเหล้าน้อยแกก็ซื้อเลยเกียร์ได้อีกครับ
เออเนี่ยเนี่ยจะได้แล้วเนี่ย
ทุกวันแกน่าจะแกจะกิน
หมดหลายนะ
หมดหลายครับ
หมดหลายนะ
ก็คุยจะเบิร์ดบอกว่าโอ้พี่วิโรจน์ไม่มีตังค์ได้ไง
อืม
พี่วิโรจน์เจ้าของรถคันนี้นะครับกินกินเหล้ามีเงินกินเหล้าทุกวันวันละสามมาสามสิบปีเต็มอ่ะ
สบายหยุดกินสักปีนึงก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
<laughs> ใช่ คือครับ
เอาตอนนี้เลยโอ้ช่างต่อลพบุรีมีรถที่ส่งเข้าแข่งขันประจำสัปดาห์ในงานแข่งเนี่ยมีสักกี่คันที่ส่งไปประจำ
ครับ คือจริงๆมันลดลดตอนนี้นะครับก็คือไม่นับไมตี้แล้วกันไมตี้นี่ก็หยุดแล้วครับแต่ไม่ได้ขายทิ้งนะก็เหมือนอย่างทุกอย่าง
อือฮึ อ่าก็เก็บไว้อยู่อ่า
ทุกอย่างมันเป็นอยู่ในใจครับ
ตำนาน
ใช่ครับมีโอกาสเมื่อไหร่ก็
เดี๋ยวงัดออกมาเล่นต่อ
ใช่ครับแล้ว
ที่เห็นก็มีคันนี้ใช่ไหมเซเวโรอ่า
มีเกรียงไกรกุลอ่าเซวิโรเกรียงไกรกุลอันนี้หยีอารมณ์เดียวขับ
ครับ ครับจันหยีครับ
แล้วก็เอาเอาจาหยีก่อนแล้วกันแล้วก็มีรถสองร้อย เอส เอ็กซ์ อันนี้เพิ่งเข้ามา
อ่าสองร้อย
เสียกวางสระบุรี
อ่าครับ
ครับแล้วก็มีเซวิโรสีน้ำเงิน
อ่า
อันนี้โว่โคกเจริญ
ครับ
รุ่นยี่สิบแปดนิ้วแล้วก็มีรถพี่วิโรจน์พีนิวปิโตรเลียมอันนี้เอ่อหลุยขับเหมือนกัน
อืม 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 อืม
อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ช่างยา
หลักๆก็มีสี่ไหม
สี่คัน
แค่นี้สี่คันหลักๆก็แปดวิซะสาม
ใช่ครับ แปดวิสาม
สิบวิสักคันหนึ่ง
คันนั้นเก้า
เก้า
ถ้าถ้าใส่สองเจ็ดห้าเขาวิ่งอยู่ เก้าจุดสี่
เก้าจุดสี่
รถเพิ่งเสร็จนะ
อ่าอ่า
อันนี้ต้องแบบภูมิใจมาก
อ่าเลขตัวเดียวหมดเลยทั้งอู่นี้สี่คันที่ส่งเข้าประกวด
รถ รถเพิ่งเอามาทำครับจากไม่เคยเห็นมาก่อนก็คือมาทำปุ๊บใช้เวลาประมาณสามเดือนวิ่งสองเจ็ดห้า qualify งานใหญ่แล้วกันนะครับอ่า qualify เป็นอันดับหนึ่ง
อืม
พองาน Souped Up ไทยกติกาลง radial ก็ qualify เป็นอันดับหนึ่ง
อืม อืม
ก็เจ้าของ happy แต่ว่าตอนตอน battle ตอนแข่งขันเนี่ยเอาขาด
อืม อ่า ต้องแก้
แพ้
ต้องแก้ปัญหาตรงนี้
ต้องแก้ครับลูกค้าแต่ลูกค้าก็แบบพอใจแล้ว
ก็ happy โอ้ happy แล้ว
ใช่ครับ
ลงปั๊บก็วิ่งเก้าเลย
ใช่ ใช่ qualify อันดับหนึ่งก็เก้าสี่พอเป็น radial ก็สิบจุดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็รถที่วิโรจน์พินโยปิโตรเลียมเนี่ยอันนี้ลงสองเจ็ดห้า
อืม ครับ ครับ
เป็นเกียร์ช่างยาออโต้
อืมออโต้ช่างยา
ใช่ครับก็ลงลงครั้งแรกก็ก็เลขเลขสิบนะน่าจะวิ่งสิบสิบคือนี่ก็เพิ่งทำเหมือนกันจากรถไว้ขี่กินเหล้าครับ
อืม
แล้วก็พอลงปุ๊บก็วิ่งวิ่งเก้าพออีกงานก็วิ่งแปดเลย
ได้เลย
ใช่แปดจุดเก้า
ก็ถือว่าไปเร็ว
ค่อนข้างเร็วก็
ไปเร็ว ไปเร็ว
เจ้าของก็คือคือถ้าเมื่อไหร่เราทำทำได้เงินที่เขาลงไปเขาจะรู้สึกว่าไม่แพงแล้ว
อืม อ่า ถูกต้องประสบความสำเร็จ
ใช่ครับ ใช่
ไม่เสียดายเงินแล้ว เพราะมันได้แล้ว
ใช่
ได้ feedback กลับมาแล้วได้ผลงานกลับมา
ใช่ แล้วก็ รถเกียงไกรกุล
ครับ
อันนี้คู่คู่มืออาจารย์หยีเหมือนไม่ใช่รถผมแล้วมันเหมือนของรถอาจารย์หยีเขาแล้วหยีลมเดียวครับคันนี้แต่ต้องอะไรเขามากไม่ได้
ครับ อ่า ครับ เขาต้องเป็นคน set up เอง
ใช่คันนี้คันนี้ค่อนค่อนข้างภูมิใจนะเพราะว่าเครื่องอ่ะสามปีแล้ว
อ่า ไม่มีปัญหาเลย
เกียร์ อาร์ บี ยี่สิบห้าใช่ครับแล้วก็วิ่งจากวิ่งเก้า
อ่า
เก้ากลางมาเก้าต้น
ครับ ครับ
ยางสองเจ็ดห้าพอเป็นยี่สิบแปดก็วิ่งเลขแปด
เลขแปดเลย
ค่อนค่อนข้างค่อนข้าง perfect ตรงที่ว่าลิ้นก็เดิมลิ้นเดิมท่อไอดีเดิมอินเตอร์เล็กเทอร์โบสิบล้ออันนี้เทอร์โบสิบล้อนะครับ
อืม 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 คือธรรมดาเลยล่ะ ท่านผู้ชมคงเห็นภาพมาตอนนี้ก็ภาพก็คง
ใช่ ใช่
insert ขึ้นแล้ว
ใช่ครับแล้วก็และส่วนอีกลำที่ที่คิดว่าน่าจะเร็วกว่าก็คือรถโว้โคกเจริญ
นะครับ ครับอืม คันน้ำเงินเนี่ยที่อยู่ซ้ายมือเรา
จริงๆมันต้องไม่โทรครับเอาเอาแปดมาผิด
อ่า
กลายเป็นโว
เป็นโว
จริงๆต้องโว
โวโคกเจริญเลย ต้องเป็นโว
ใช่ครับ คันนี้ฉุยขับคันนี้คันนี้พลังเยอะมาก
อืม
คันคันนี้พันพันร้อยได้สบายแรงมาก
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแรงม้า
กว่าใช่ครับคือทุกครั้งที่ออกเนี่ยคันนี้ไม่ต้องยิง misfire
ไปได้เลย torque พอ
ใช้ใช้เบิ้ลออกสบายสบายครับแล้วก็
พอเหลือเฟือพละกำลัง
ตอนที่วิ่งตอนนี้คันนี้วิ่งเร็วอยู่น่าจะ แปดจุดเจ็ดสี่
แปดจุดเจ็ดสี่
หกสิบฟุตที่เคยเร็วที่สุดนะหนึ่งจุดสองหก
ครับ หนึ่งจุดสองหก
ครับด้วยยางยี่สิบแปดนะครับไม่ใช่ยี่สิบเก้าแล้วก็เกียร์เป็น
ครับ
head pattern
อืม
ก็ boost อยู่ประมาณสองบาร์ไม่เอาจริงๆเลยนะครับไม่ถึงสองบาร์หนึ่ง
อืม
อันนี้ไม่ได้โกหก
ไม่ถึงไอ้พันหนึ่งร้อยม้าที่จูนไว้อะไม่เคยถึง
ไม่เคยได้ใช้ไอ้จูนจูนจูนนะนะประมาณสองบาร์ห้าสองบาร์หก
อ่า อ่า แต่ไม่เคยถึงอ่ะ ก็ก็ขี้หมูขี้หมาตอนนี้ก็จะวิ่งเก้าร้อยม้าแปดร้อยม้าที่วิ่งอยู่
ใช่แต่ ใช่จริงๆตั้งใจไอ้ run สุดท้ายที่ เอ็ก โอ เนี่ยครับ
ยิงสุภาพจะยิง high boost
จะยิงแล้วแต่คนขับผมงานงานชุกหน่อย
เบลอ อ่า งานชุกขี่หลายคัน
ใช่ครับใช่
ขี่หลายรุ่น ขับนงขับหน้าขี่หมด
มีโอกาสคิดว่าลำนี้ไม่น่าไม่น่าพลาดนะ
อืม
แปดจุดหก ด้วยไม่ต้องทำอะไรณจากเนี้ยครับ
ทรงนี้เห็นแน่ๆ
ใช่อินเตอร์เป็นจีนหมดนะทุกคันที่พูดเนี่ยครับ
เซินเจิ้น
ใช่ครับก็ ก็ไม่น่าเชื่อ
ต้องบอกน้องๆว่าบางที
ใช้ใช้งบน้อย
ไม่ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นของอินเตอร์แบบเหมือนคนอื่นเขาตามตามงบก็ก็วิ่งได้
ใช่ ไม่ไม่ไม่ใช่คุยว่าว่าเราทำตรงอื่นมัน perfect นะ แต่หมายถึงว่าอินเตอร์เนี่ย จีนมันก็เหมือนโรงงานทั่วไปครับมีเกรดนู้นเกรดนี้
อืม
ผมก็คัดของผมว่าเออตัวเนี้ย air
นี่ดีที่สุด
air temp มันผ่าน
อ่าอ่า
อุณหภูมิที่เข้าเครื่องยนต์เนี่ยมันมันระบายได้
อ่า อ่า
หน้าที่ของอินเตอร์ก็คือระบาย ถ้ามันระบายได้มันก็หมดหน้าที่แล้ว
อ่า ไม่ใช่สักแต่ซื้อใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมว่าน้องๆตอนนี้ที่รับชมพวกเราอยู่คงได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยแล้วก็ได้รู้จักตัวตนของช่างต่อลพบุรีนะครับผมว่าวันนี้พอสมควรเป็นน้ำจิ้ม
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็เดี๋ยวผมว่าน้องๆคงได้เห็นรถพวกนี้เดี๋ยวสวยงามมากๆนะครับถ้าเกิดน้องๆสนใจอยากจะเอารถมาทำกับช่างต่ออยู่ตรงไหนบอกทางน้องหน่อย
<chuckles> เอ่ออู่ผมอยู่ เอ่อสมมุติถ้ามาถึงสระบุรีครับมันก็มันก็จะมีแยกซ้ายไปลพบุรีไปพระพุทธบาท
ครับ อืม ครับ
แยกขวาก็จะมาเพชรบูรณ์ชัยบาดาล
ครับ
เราต้องแยกขวาครับ
ครับ
เลยจากตรงนั้นมาประมาณสักห้าสิบโลหกสิบโล
ห้าสิบโล
อยู่ซ้ายมือ
แยกไฟแดงที่ห้าอยู่ซ้ายมือ
ใช่ครับก่อนถึงลำนารายณ์
ก่อนถึงลำมาลาจะเห็นรถซิ่งเนี่ยจอดอยู่เลย
ใช่ครับ
มีที่เดียวเพราะตั้งแต่ผ่านมามีแต่ภูเขาทั้งนั้นเลย
ใช่ <chuckles> มีแต่อีแตน
แล้วก็มาเจอรถซิ่งเลย
ใช่ครับ
ก็เอารถมาทำกันได้รถในกรุงเทพก็มาทำกันเยอะนะครับเนี่ยเยอะแยะมากมาย
ก็ ก็ก็ขอบคุณต้องขอบคุณลูกค้าด้วยครับคือ
ครับ
คือมันมีตัวเลือกเยอะกว่าผมเยอะมากมายครับ คือบางคนใกล้บ้านเขายังไว้ใจ
อืม
มาให้ผมทำก็ ก็พยายามจะทำเต็มที่ เพราะว่าผมว่าผมอายุเริ่มเยอะขึ้นนะ
อืม
ผมอาจผมคิดเสียดายโอกาสตัวเองว่าทำไมทำไมไม่เริ่มตั้งแต่ คือไม่มีโอกาสที่ได้ทำรถที่มัน perfect
อืม
ที่ลูกค้ามีเงินถึงตั้งแต่อายุยังน้อยๆ
อืม
จินตนาการในหัวตอนนี้แล่นช้าแล้ว
อ่าอ่าพลังไหมแต่เอาหน้าผมว่ายังไงก็แล้วแต่พี่ต่อเดี๋ยวได้เห็นผลงานดีๆจากพี่ต่อแน่นอน
<chuckles> ใช่ <chuckles> ครับ ก็อยากให้ไปช่วยเชียร์มากครับ
ตอนนี้ไป
เป็น
นะครับ
คือคนที่เป็นต่างจังหวัดก็ก็ช่วยเอาใจช่วยช่างต่างจังหวัดด้วยกันหน่อย
คนลพบุรีคนจังหวัดใกล้เคียงเพชรบูรณ์เชียร์กันหน่อย
ใช่ ใช่ครับ
ดังๆกันหน่อยนะครับกรี๊ดกราร์ดกันสนั่นหวั่นไหวกันหน่อย
ครับ มีอะไรคุยได้ครับ ผม ผมสิบปีที่แล้วยังไงเด็กเล่นรถยังไงทุกวันนี้ก็ยังเดินติดดินเหมือนเดิม
เหมือนเดิม เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดเก้าแปดศูนย์สอง
อืม
สามศูนย์แปดศูนย์ ครับ
ครับโทรเข้ามาถ้าเกิดอยากทำก็โทรมาปรึกษานู่นนี่นั่นก็ได้ยินดี
อ๋อได้ครับ ได้ทุกเรื่องครับ
ยินดีสบายสบายยกเว้นอย่างเดียวเรื่องเงินเพราะไม่มีเงินให้ยืม
ได้เรื่องเงินก็ได้ครับ แต่แนะนำต่ออีกที
<laughs> อ๋อมีต่ออีก
มีพวกปล่อยเงินกู้รายวันอยู่ <chuckles> เดี๋ยวตำรวจตามไปจับ
โอ้โหเกินไป นั่นแหละเอาท่านผู้ชมครับคงได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับใครสนใจอู่ช่างต่อลพบุรีก็เบอร์โทรตามข้างล่างนี้
<chuckles> ครับ ครับ ต้อง ก็ก็
ครับ
ท้ายสุดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็คุยกันจบแล้ว
ครับ
ก็ต้องขอบคุณ
โอ้ยินดีครับพี่
สื่อสื่อครับ คือถ้าไม่มีสื่อไม่มีใคร คือลูกค้าเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะไปสอบถามแต่ละอู่เจ้าของอู่นิสัยยังไงพูดจายังไงรถลายังไง
อืม อืม ครับ ครับ
สื่อเป็นเป็นตัวสำคัญมากครับ
อืม
ไม่มันก็เหมือนทั่วไปทุกวงการครับแม้แต่ดำรงชีวิตประจำวันก็ต้องมีหนังสือพิมพ์
อืม
ผมทำรถแข่งก็ต้องมีหนังสือที่เกี่ยวกับวงการมอเตอร์สปอร์ต
แต่ถ้าพี่ไม่เก่ง
ครับ
สื่อก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ
อ๋อ <chuckles>
แต่วันนี้พี่เก่ง
โอ้ยขอบคุณครับ <chuckles>
แฟนคลับถึงเรียกร้องพวกผมมาถ่ายอู่ช่างต่อลพบุรี
ครับ อ๋อ ครับ
บวกสื่อเข้าไปอีกดังกระจายเลยคราวนี้
อ๋อ
สบาย
ไม่ ก็ ก็ ก็ต้องขอบคุณคนที่เอาใจช่วยแล้วกัน
ครับ
คืออาจจะมีหลาย ๆ คนที่แบบไม่เคยได้คุยกัน เขาก็แบบ
อืม
เฮ้ย พี่ผมเอาใจช่วยพี่นะเอาใจเชียร์นะ
อืม อืมอืม
ผมไม่มีรถเลยด้วยซ้ำก็มี
อืม
คนที่ไม่มีรถเขาก็เอาใจเชียร์
อืม
บอก
อืม
ติดตามผลงานพี่มานะ ก็รู้สึกดีครับ ก็บอกว่ามีอะไรเข้ามาคุยกันได้
อืม อืม
เรา เราอยู่ในวงการเราเป็นคนรัก
ครับ
เรา เราไม่ใช่เทวดาครับ
ครับ
เราไม่ใช่ผิดไป เหมือนเดิมปก
อืมเหมือนเดิม สิบปีแล้วยังไงวันนี้ก็ยังเหมือนเดิม
ใช่ก็มี มีทีมขึ้นมาที่แบบมาช่วยเชียร์ผมประจำก็
อืม
อาซูจิโร่ผมเนี่ยแหละครับ
อืม
ก็
อืม
อันนี้ไม่ว่าแพ้หรือชนะ ก็เป็นกำลังใจให้ผมตลอด
ครับ
อะฮะ แล้วก็เพื่อนในวงการ คนดีเยอะนะ
ครับ
มันทุกวงการมีทั้งคนดีและคนเลว แต่ผมค่อนข้างโชคดี
อืม
เจอคนที่ดีเยอะมาก
อืม
อะฮะ ก็ ก็อยากให้มันเป็นอย่างงี้ตลอดไป
ครับ
ได้ครับผม
ท่านผู้ชมครับนี่คือความคิดเห็นดีๆ ข้อคิดดีๆสำหรับช่างต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดา และในอนาคตเนี่ยผมว่าสร้างสรรค์ผลงานให้วงการควอเตอร์ไมล์แน่นอน วันนี้ขอบคุณช่างต่อมาก
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีเทปทีอาซูจีโร่นัดมาถ่ายกันอีก เดี๋ยวเอารถ drag ไปวิ่งเยอะแยะมากมาย
ครับผม
นี่แค่สัมภาษณ์เดี๋ยวดูรถช่างต่อกันเต็มๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับช่างต่อครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
Bank. Yeah, back when I was trying to get a tip at Subway. And back when I was rapping for the hell of it. But nowadays, we rapping to stay relevant. I'm guessing that if we can make some wishes out of airplanes, then maybe, yo, maybe I go back to the days before the politics that we call the rap game. And back when ain't nobody listened to my mixtape. And back before I tried to cover up my slang. But this is for Decatur, what's up, Bobby Ray? So can I get a wish to end the politics and get back to the music that started this? So here I stand, and then again I say, I'm hoping we can make some wishes out of airplane.
Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars?
Shooting stars,
I can really use a wish right now, wish right now, wish right now.
right now, right now, right now.
Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars?
Shooting stars,
I can really use a wish right now, wish right now, wish right now.
right now, right now, right now. I could really use a wish right now. Right now. I, I, I could really use a wish right now. Right now. Like, like, like shooting stars. I, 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 I could really use a wish right now. Right now. A wish, a wish right. I could use a dream or a genie or a wish to go back to a place much simpler than this. Cause after all the partying and smashing and crashing, and all the glitz and the glam and the fashion, and all the pandemonium and all the madness, there comes a time where you fade to the blackness. And when you staring at that phone in your lap and you hoping, but them people never call you back. But that's just how the story unfolds. You get another hand soon after you fold. And when your plans unravel in the sand, what would you wish for if you had one chance? So airplane, airplane, sorry I'm late. I'm on my way.